ให้ตายเถอะท่านผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห โอ้โห ใจเย็นเพื่อน โอ้โห ถือกับแต๋วออกกันเลยทีเดียว เออ อีกแล้ว เออ ก็มาดิเพื่อน ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ผมอยากรู้ว่าเขาแค้นอะไรผมหรือเปล่าวะ โอ้โห สองคนเลยเหรอครับเนี่ย เฮ้ย เบาได้เบา อย่าเพิ่งล้มเว้ย โอ้โห ชุบปั๊บ นี่ ปึ๊บ อะไรวะ ทำไมไม่พีคมาล่ะเพื่อน ผมรออยู่ตั้งนานครับ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย โดนคนนี้ยิงอีกแล้ว ไม่ตายได้ยังไงกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชม เขาเล่นสไนเปอร์คนรวยครับ ก็มาดิ ก็มาดิวะ โอ้โห โอ้โห มันเข้ามือ มันเข้ามือ เออเออโดนกล่องไปครับ sample sample โอ้โอ โอ้โอ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอาไม้เบสบอลมาหวดผมเฉยเลย เอามาต่อดิ พลิกพลิก เออเฮ้ย เอาปิงเฉยท่านผู้ชม โกดังมีครับ เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ยเพิ่งตายไปเอง โอ้โห เฮ้ย อีกนิดเดียวเองครับ คนสุดท้ายแล้วเพื่อน เออเฮ้ย เดินยัดเองเลย โอ้ย ผมตัดมาได้ก่อนครับหนึ่งคน ยังมีปืนกลเพิ่มอีกหนึ่ง มาดิเพื่อน ตราบใดที่สั้นไม่หลุดผมก็ไหวครับ โอ้โหติดแสงว่ะเฮ้ย
Special point.
ยังมีอีกหนึ่งคนเพื่อน ซ้ายมือ สวยครับ
Fire in the hole! Grenade!
ก็มาดีระเบิดฟรีอ่ะ ผมรอเล่นมุมนี้ท่านผู้ชมเผื่อศัตรูอาจจะเดินมาบ้าง เกิดเงินครับ วู้ฮู้ ไม่ต้องห่วงเพื่อนยาวอ่ะผมเล่นให้ได้เสมออยู่แล้วครับ
Fire in the hole!
อาฮ่ามองเท่งไป อย่างน้อยก็ตัดมาได้ก่อนครับหนึ่งคน
Fire in the hole! Fire in the hole! What? What the Fire in the hole! Special point.
โอ้ อยู่ไหนอีกวะเนี่ย เหลือแค่คนสุดท้ายอะครับ มุมยาวก็ไม่มีแฮะ ผมอุตส่าห์เดินไปเช็คแล้วนะครับน่ะ วู้ฮู้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่เดี๋ยวนะไม่มีใครเล่นโมให้เหรอครับเนี่ย อันตรายว่ะเฮ้ย อู้หู้ <laughs> เดินมาอย่างนี้ก็เสร็จผมสิเพื่อน แต่เขาหลุดสั้นง่ายเกินไปหรือเปล่าวะเฮ้ย
Fire in the hole!
โอ้โห เยอะเกินไปอ่ะ เสียดายฮะท่านผู้ชมถ้าที่หนึ่งเขาเจ็บด้วยเมื่อกี้เนี่ยผมรอดแล้วครับ
Fire in the hole!
ลั่นหัวไป ถอยก่อนครับไม่มีความจำเป็นต้องรีบ อ้าวเพื่อนเราตายสั้นอีกครับ
Fire in the hole!
งง โอ้โหแม่งเอ้ยเอ็งปิงว่ะเพื่อนให้ตายเถอะ ยาวมาแล้วนะหนึ่งคนสหาย เดี๋ยวสั้นผมไปดูให้เองครับ วู้ฮู้กระโดดยิงโชว์ไปหนึ่งที โอ้ผมติดแสงว่ะ มาดิเพื่อน กระโดดมาดิครับ ยาวครับท่านผู้ชมถ้าเขาไม่พีคเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปยิงเขาเองแล้วนะครับน่ะ โอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคโมงมีศัตรูครับ โอ้ไอ้บ้าเฮ้ยเออ นึกว่าจะไม่มามุมนี้ซะแล้ว ขอแค่ศัตรูเดินปาดมาเท่านั้น โอ้โหเข้าหัวว่ะเฮ้ย ให้ตายเถอะ แม่งถ้าไม่ดีดโดนหัวผมผมไม่เลือดไม่ลดแล้วครับ ฝากดูโมงด้วยนะเพื่อน ยาวศัตรูเขาก็ไม่มีใครเล่นแฮะ เออเฮ้ยได้ระเบิดฟรีเฉยเลยว่ะเฮ้ยสไนโมงมีครับท่านผู้ชม มานี่เพื่อน โอเคมองเท่งไปครับ รอดเว้ยรอบนี้ผมได้คิวเพื่อน
ภารกิจลุล่วง
โอ้โหอีกนิดเดียว
ทีมของคุณ
Enemy down.
สวยครับสหาย ทำไมผมได้ ทำไมผมได้แต่ assist วะเนี่ย ยิงก็ตั้งเยอะครับ โอ้เฮ้ย เฮ้ยส่วนผมหมดเพื่อน ชุบครับ วู้ฮู้ เออเฮ้ยหนึ่งคิวมาก่อนครับ โอ้โหแสง โอ้โหก็มาดิเพื่อนไอ้หนม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.